ผมวางก่อนนะ
สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ มันทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้พามาดูแปลงมะเขือเทศครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงนี้เลยครับว่ามีการดูแลมะเขือเทศอย่างไรบ้างสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับผมพลวงวานครับผม
พี่พลครับ ตรงนี้เราอยู่เขตตำบลอำเภอจังหวัด
ตำบลสายลำโพงครับอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ครับผม
แปลงมะเขือเทศที่เราเห็นกี่ไร่ครับ
15 ไร่ครับผม
15 ไร่ไม่น้อยเลยนะครับใหญ่มากครับ
ครับ 150,000 ต้นครับ
โอ้โหแสนกว่าต้นนะครับแสนกว่าต้นนะแล้วเป็นมะเขือเทศพันธุ์อะไรครับ
พันท้อตองหนึ่งครับผม
พันธุ์ท้อตองหนึ่ง
ใช่ครับผม
นะครับแต่คนปลูกไม่ท้อนะ
ไม่ท้อ
<laughs> นะครับอายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
แปลงนี้ได้1 เดือนกับอีก1 วันครับผม
1 เดือนกับอีก1 วัน
ครับ
นะครับเริ่มต้นมีการดูแลอะไรยังไงครับ
ก็ใส่ปุ๋ยฉีดยาทั่วไปที่เคยเห็นนะครับที่ผมฉีดมาประมาณหมดประมาณ20,000 กว่าบาทเต็มสูบเลย
เนี่ยนะ <laughs> ใช้อะไรบ้างก็ไม่รู้
ทุกอย่าง ใช้ทุกอย่างครับที่เขาบอกว่าดีใช้หมด
หมดไป20,000 กว่าบาทเอา แล้วทำไมถึงตัดสินใจมา
เราลองศึกษาดูคิดว่า 4T มันน่าจะเอาอยู่กับมะเขือเทศ
นะครับ
ก็เลยลองทดสอบดูว่ามันได้ผลไหม
ฉีดไปยัง
ฉีดไปแล้วครับผม
แล้วเป็นไง
ได้5 วัน วันที่3ก็เขียวขึ้นนะครับ
เล่าให้ฟังนึงเล่าให้ฟังหน่อยเป็นไงเป็นไงเป็นไง
มะเขือเทศเนี่ยครับเราดูง่ายๆครับถ้ามันเขียวหรือว่ามันสารอาหารเต็มที่ยอดมันจะชู
ครับ
แล้วมันก็จะต่อยอดได้ไวดอกมันจะออกไวเห็นไหมครับดอกก็จะเหลือง
อืม
เหลืองไวแล้วอีกอย่างคือ ดอกมันจะไม่มีแห้ง มันจะติดทุกขั้ว
อันนี้สิ่งหนึ่งที่เราสังเกตได้
ใช่ครับ
ที่เราฉีดไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วจะฉีดอีกไหมฮะ
ฉีดครับอีก2 วันจะฉีด
สรุปแล้วเราจะฉีดกี่วันครั้ง
7 วันครั้งครับผม
ประมาณ7 วันครั้ง
ครับ
แล้วความรู้สึกจากที่เรามาใช้อันนี้กับปริมาณมากๆแบบนี้ ถูกแพงต่างกันยังไง
อันเนี้ยถูกอยู่แล้วครับเพราะว่าอันนั้นนะครับผมฉีด3 วัน 4 วันฉีดแล้ว มันก็เลยสิ้นเปลือง1สิ้นเปลืองค่ายาสิ้นเปลืองค่าคนงาน
ครับ
ค่าแรงงานมันเบาตังไปหน่อย เบาตังไปเยอะครับ
<laughs> อันนี้ถูกกว่าเยอะ
อันนี้ชุดนึงก็ไม่เท่าไหร่ครับ
ถ้าเทียบกับอันเนี้ยนะใหญ่ๆนะดูอีกทีนึงครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ
ใช่ครับ
<laughs> โอเคนะอ้าวเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับจะช่วยดูแลมะเขือเทศนะครับได้สักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ พี่พลก็จะฉีดไปเรื่อยๆเนาะ
ฉีดไปเรื่อยๆครับ
เดี๋ยวเราจะมาติดตามดูครับนะครับว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรวันนี้ผมณัฐพงษ์ วันทองเกษตรพิทักษ์โลกขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ